สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ทางด้านของรัฐบาลเองเนี่ยมีการเปิดเผยนะครับผลการปราบปรามโจรออนไลน์ครับคุณผู้ฟังครับสถิติความเสียหายเนี่ยลดลงเหลือ 30-40 ล้านบาทต่อวันจาก 100 ล้านบาทนะคุณผู้ฟังพร้อมกับเตรียมเสนอในส่วนของร่างพระราชบัญญัติอุตุนะครับเพื่อเป็นแผนแม่บทในการจัดการเรื่องของภัยพิบัติด้วยนะครับโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE เนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องของการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 นะครับทั้งนี้เนี่ยตามที่นายกรัฐมนตรีเองได้มีการสั่งการในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็การพนันออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยให้กระทรวง DE เนี่ยรายงานผลการปราบปรามอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนนั้นกระทรวง DE ได้มีการประชุมหารือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นปปง.ธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารกสทช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ DSI นะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานเนี่ยเป็นประจำทุกเดือนโดยมีความคืบหน้าของการปราบปรามดังนี้นะครับหนึ่งก็คือการตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์นะครับหรือว่า AOC ซึ่งย่อมาจาก Anti Online Scam Operation นะครับซึ่งก็มีสายด่วนหมายเลข 1441เนี่ยนะครับแล้วก็ยกระดับเป็นศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสปอท.เพื่อเรียกว่าเป็นกลไกหลักนะครับในการรับแจ้งเหตุรับคำร้องทุกข์แล้วก็สั่งระงับธุรกรรมทางการเงินประสานงานวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สามารถดำเนินคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็วครบวงจรแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยได้รับรางวัลระดับ WSIS Prize เนี่ยนะครับ 2025 จากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับรางวัลระดับ Champion Project ประเภท Category 5 นะครับ Building Confidence and Security in the Use of ICTs นั่นเองนะครับ2คือการเสนอกฎหมายพระราชกำหนด2ฉบับนะฮะที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการนำเสนอต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบแล้วเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้แก่พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 นะครับ2คือพระราชกำหนดประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 และต่อไปสำหรับผลการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ในห้วงที่ผ่านมานะครับก็มีการปราบปรามจับกุมคดีอาชญากรรมออนไลน์เดือนเมษายนเนี่ยนะครับ 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีการจับกุมอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมทุกประเภทตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2566 นะครับถึงเมษายน 68 ที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 59,279 รายนะครับโดยเฉพาะในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมีการจับกุมจำนวน 1,965 ราย แล้วก็ยังมีการจับกุมคดีพนันออนไลน์ครับคดีพนันออนไลน์เนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 66 ถึงเมษายนที่ผ่านมามีจำนวนทั้งสิ้น 25,519 รายโดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเดือนเดียวเนี่ยครับมีการจับกุมจำนวน 823 รายครับต่อไปคือผลการจับกุมบัญชีม้าซิมม้าและก็ความผิดตามพระราชกำหนดนะฮะตั้งแต่เดือนตุลาคม 66 ถึงเมษายน 68 นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 6,386 รายโดยเฉพาะในเดือนเมษายนมีการจับกุมจำนวน 277 รายนะครับ นอกจากนี้ในส่วนการปิดโซเชียลมีเดียเว็บผิดกฎหมายแล้วก็เว็บพนันออนไลน์นะครับปีงบประมาณ 2568 เนี่ยก็คือตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีที่แล้วปี 67 นะครับถึง 30 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ฟังการปิดกั้นเว็บไซต์พนันออนไลน์จำนวน 52,106 URL นะครับหลอกลวงออนไลน์จำนวน 1,167 URL แล้วก็อื่นๆเนี่ย 39,657 URL นะครับรวมทั้งสิ้น 92,930 URL นะครับและในส่วนของการประสานแพลตฟอร์มเพื่อขอปิดกั้นเกี่ยวกับหลอกลวงออนไลน์นะครับที่มีคำสั่งศาลจำนวนแจ้งขอปิดกั้นนะครับ 10,148 URL นะครับที่ไม่มีคำสั่งศาลมีจำนวนแจ้งการขอปิดกั้นเนี่ย 29,526 URL นะครับอันนี้เฉพาะในส่วนของกระทรวง DE คุณผู้ฟังแล้วก็ยังมีการแก้ไขเรื่องของปัญหาบัญชีม้าในการเร่งอายัดตัดตอนการโอนเงินนะครับผลการดำเนินงานที่สำคัญเนี่ยถึง 30 เมษายนที่ผ่านมาก็คือในส่วนของ AOC ครับระงับบัญชีชั่วคราวในจำนวน 383,552 บัญชีปปง.ทำการอายัดบัญชีไปแล้วจำนวน 767,755 บัญชีนะครับอันนี้ข้อมูลณวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาในส่วนของมาตรการแก้ปัญหาซิมม้าแล้วก็ SMS แนบลิงก์ครับขณะเดียวกันเนี่ยจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยมูลค่าความเสียหายจากอาชญากรรมออนไลน์ลดลงเฉลี่ยประมาณ 30-40 ล้านบาทต่อวันซึ่งลดลงเป็นจำนวนมากนะครับจากในอดีตที่เรียกว่ามีมูลค่าความเสียหายเนี่ยวันละกว่า 100 ล้านบาทโดยจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีการออกกฎกระทรวงแล้วก็ข้อบังคับอีกกว่า 10 ฉบับเพื่อการทำงานด้านการปราบปรามนะครับ ในส่วนของด้านการปราบปรามการพนันออนไลน์ซึ่งมีผลกระทบต่อบุคคลครอบครัวแล้วก็ผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเนี่ยโดยกระทรวง DE นะครับได้มีการจัดทำข้อเสนอแนะให้กับกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวง DE เนี่ยร่วมกันออกกฎหมายฉบับรองครับเพื่อควบคุมการพนันออนไลน์ให้อยู่ในการดูแลของรัฐเท่านั้นป้องกันเด็กและก็เยาวชนเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพนันออนไลน์โดยรัฐบาลเนี่ยสามารถกำหนดเงื่อนไขต่างๆแล้วก็สามารถจัดเก็บรายได้นะครับจากการพนันออนไลน์ที่อยู่นอกระบบเนี่ยให้กลับมาอยู่ในระบบการควบคุมและก็การจัดเก็บรายได้ของรัฐตามกฎหมายเพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์เศรษฐกิจและก็สังคมต่อไป โดยขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแค่การเสนอแนวคิดนะครับในการควบคุมการพนันออนไลน์ที่มีอยู่อย่างแพร่หลายแล้วก็จะมีการดำเนินการหารือเรื่องของการออกกฎหมายระดับรองนะครับเพื่อการดำเนินการต่อไปนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาใช้เครื่องมือตรวจวัดแผ่นดินไหวชนิดแบบคาบยาวนะครับซึ่งใช้มากกว่า10ปีแล้วจะเป็นการจัดหาเพื่อทดแทนของเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับเพื่อการเฝ้าระวังแผ่นดินไหวภายในและก็นอกประเทศโดยที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีการปรับปรุงกระบวนการมาตรฐานการปฏิบัติงานรวมทั้งการเกณฑ์การตรวจเฝ้าระวังเพื่อลดระยะเวลาให้สิ้นสุดกระบวนการเนี่ยไม่เกิน 20 นาทีขณะเดียวกันนะครับกระทรวงดีก็ได้เตรียมการร่างพระราชบัญญัติอุตุนิยมวิทยาขึ้นมาเป็นร่างแรกนะครับเพื่อนำเสนอต่อสภาโดยคาดว่าจะกลายเป็นแผนแม่บทในการกำกับดูแลเรื่องภัยพิบัติทั้งหมดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับจุดเช็คอินอินเทรนด์ท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็ได้ร่วมมือกับกรมชลประทานนะครับชวนประชาชนเนี่ยเที่ยวอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนทั่วไทยนะครับสัมผัสป่าเขียวน่าเที่ยว9เขื่อนผลักดันการท่องเที่ยวไทยสู่ระดับประเทศนะครับโดยทางด้านของนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่า รัฐบาลโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็เรียกว่าร่วมผนึกกำลังความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่อ่างเก็บน้ำของกรมชลประทานทั่วประเทศให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการบูรณาการภารกิจระหว่าง2หน่วยงานนะครับที่จะช่วยยกระดับอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนต่างๆเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและก็เป็นจุดหมายใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะครับโดยจะมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำควบคู่ไปกับการส่งเสริมอาชีพและก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่โดยรอบอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังสนับสนุนกิจกรรมด้านกีฬานะครับด้านการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับภูมิภาคและก็ภาพรวมของประเทศอีกด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยไปท่องเที่ยวเขื่อนต่างๆนะครับเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจคลายร้อนจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับโดยมี9เขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับของกรมชลประทานดังนี้ครับ1ก็คืออ่างเก็บน้ำคลองกระทูนนะครับอ่างเก็บน้ำกลางหุบเขาที่เป็นข่าวดังในปีที่ผ่านมาโครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนนะครับหรือที่รู้จักกันในนามสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้นะครับตั้งอยู่ที่บ้านกระทูนตำบลกระทูนอำเภอพิปูนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช2คือเขื่อนกระเสียวครับเป็นเขื่อนดินที่เรียกว่ายาวเป็นอันดับ2ของประเทศไทยกั้นลำห้วยกระเสียวนะครับตั้งอยู่ที่บ้านนาตาปิ่นหมู่ที่3ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นการขี่จักรยานเล่นชมวิวไปตามแนวสันเขื่อนซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะคอยให้บริการนะครับค่าเช่าเพียง20 บาทเท่านั้นเอง3ครับเขื่อนกิ่วลมครับคุณผู้ฟัง เขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นการล่องแพชมความสวยงามของเขื่อนที่ถูกล้อมรอบไปด้วยความสวยงามของภูเขาแล้วก็ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ 4 คืออ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดเลยครับตั้งอยู่ที่ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ กิจกรรมที่น่าสนใจก็อย่างเช่นการปั่นจักรยานรวมไปถึงการตกปลาหรือว่าจะไปนั่งรับประทานอาหารชมวิวอ่างเก็บน้ำชื่นชมธรรมชาติก็ดีเลยนะครับ5ครับอ่างเก็บน้ำบางพระตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศดีมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นถ่ายภาพนะครับเดินป่าศึกษาธรรมชาติดูนกตกปลาหรือว่าจะปั่นจักรยานพายเรือคายักก็สามารถทำได้นะครับ6คือเขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับหรือเรียกสั้นๆว่าเขื่อนแม่กวงเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหลวงเหนือนะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของจังหวัดมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการนั่งเรือเที่ยวชมวิวสวยๆบริเวณรอบๆนะครับ7ครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับเป็นอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่มีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นเล่นน้ำแล้วก็ยังมีซุ้มไม้ไผ่นะครับมีแพไม้ไผ่ด้วยนะฮะร้านอาหารแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวครับ8ครับเขื่อนลำตะคองครับตั้งอยู่ที่ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเขื่อนดินที่ชาวโคราชคุ้นเคยกันดีครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นเช่าจักรยานขี่เที่ยวปั่นชมทุ่งกังหันลมชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและตกบริเวณอ่างพักน้ำตอนบน 9 ครับอ่างเก็บน้ำปางตองอยู่ที่ปางอุ๋งครับตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นกางเต็นท์ชมวิวทิวทัศน์นะครับของอ่างเก็บน้ำอันสวยงามสัมผัสสายหมอกท่ามกลางทิวเขาขุนเขาป่าไม้ในยามเช้านะครับสำหรับเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำของกรมชลประทานเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ต่างๆกระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับเพราะว่าจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับแล้วก็ส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในการเกษตรในช่วงฤดูแล้งที่สำคัญเนี่ยก็ยังเป็นตัวช่วยในการหน่วงหรือว่าชะลอความเร็วของน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่โดยรอบนะครับตลอดจนใช้น้ำเนี่ยนะครับในการผลักดันน้ำเค็มช่วยรักษาระบบนิเวศก็นับเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งด้วยในช่วงของปีการท่องเที่ยวของไทยในปีนี้นะครับคุณผู้ฟังครับไปดูในอีกหนึ่งเรื่องราวกันนะครับเป็นเรื่องราวของภารกิจกองทัพในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างนะครับพาคุณผู้ฟังไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่เป้าหมายดำเนินการตัดเหล็กวัดฉากนะครับแล้วก็ติดตั้งแผ่นเพลทนะฮะซึ่งเป็นการเตรียมสถานที่ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการตามแผนงานโครงการของหน่วยประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับด้านงานส่งเสริมอาชีพผลิตไม้กวาดดอกหญ้านอกจากจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วเนี่ยยังเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ถือเป็นการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนณบ้านวังผาสามัคคีหมู่ 9 ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับร่วมกับกรมเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 เชียงใหม่ ตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการเพิ่มศักยภาพการรองรับและการไหลของแม่น้ำปิงในพื้นที่ดำเนินการตอนที่ 2 เพื่อป้องกันอุทกภัยเขตเมืองเชียงใหม่ระยะเร่งด่วนนะครับณพื้นที่ขุดลอกแม่น้ำปิงตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพัฒนานะครับพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลดำเนินการตามแผนงานประจำปี 2568 โดยการปฏิบัติงานก่อสร้างผิวจราจรลาดยางระยะทาง 2,180 เมตร ที่เชื่อมต่อระหว่างทางหลวงชนบทนะครับโดยประโยชน์เมื่อสร้างเสร็จเนี่ยประชาชนในพื้นที่ก็สามารถที่จะใช้สัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นระหว่างชุมชนพร้อมเป็นเส้นทางขนส่งผลผลิตทางการเกษตรสู่ตลาดนะครับอีกทั้งยังใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรนะครับไปยังแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนได้อีกด้วยณพื้นที่ปฏิบัติงานบ้านรักธรรมตำบลสุขีรินอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับโดยการปลูกต้นพริกหนุ่มแล้วก็พรวนดินต้นมะเขือยาวเพื่อพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปหรือว่านักเรียนเนี่ยได้มาศึกษาดูงานต่อไปณศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านน้ำตกพัฒนาหมู่ 7 ตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้บริการผสมเทียมโคแล้วก็ติดตามลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียมของหน่วยเพื่อเป็นการสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มตามยุทธศาสตร์โคเนื้อของนทพ.หรือว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับยกระดับรายได้และก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรพร้อมกันนี้ก็ยังประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะของโรค lumpy skin นะครับณบ้านคำอินแปลงหมู่ 5 ตำบลบ้านผืออำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกลดำเนินการซ่อมทางผิวจราจรลูกรังขนาดกว้าง 5 เมตร ระยะทาง 3.9 กิโลเมตรนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยใช้สัญจรแล้วก็ขนส่งผลผลิตทางการเกษตรได้สะดวกและปลอดภัยณบ้านยางหมู่ 4 ตำบลหนองหานถึงบ้านบ่อคำนะครับตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปรับฟังบทเพลงตามรอยความดีนะครับแต่งคำร้องและทำนองโดยปิติริมเจริญครับเรียบเรียงโดยสราวุธเลิศปัญญานุชขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของเมืองไทยนะครับจัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2517 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยร่วมกันทำความดีตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปติดตามรับฟังพร้อมกันนะครับและผมสิทธิชัยกำเนิดทองรวมถึงทีมงานรายการทุกท่านคงต้องลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกับบทเพลงเพลงนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวก ต่างคนพร้อมใจ น้อมถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย